สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะส่งตัวนกด่างนะครับ นกด่าง มงคล หมกทรัพย์นะครับ มันจะมีด่างตรงหน้านะครับ แล้วก็บนหัวไหล่แล้วก็ข้างในนะครับ หมกทรัพย์ด้านในหนึ่งเส้นนะครับ มี3จุด3ที่นะครับ3ตำแหน่งนะครับ จะส่งตัวให้คุณพงศักดิ์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์มากๆนะครับ วันนี้เราจะส่งตัวเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ หน้าด่างนะครับ หน้าข้างซ้ายนี่นะครับเนี่ยครับ หัวปีกข้างซ้าย หน้าข้างซ้าย แล้วก็หมกซับด้านในนะครับ ด้านในปีกมีหนึ่งเส้นนะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอาจารย์นะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ติดตามช่องเล็กๆของผม นะครับ ฝากผลงานการต่อนกเขานะครับ แล้วก็คลิปนกเขาบางส่วนนะครับ หาก พี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบรักนะครับหมายความว่านกใหม่นะครับ ที่ว่าขึ้นกรงแล้วนิ่งแล้วอะไรแล้วเนี่ย ชอบลักษณะไหน ชอบ โทนเสียงไหนยังไง นะครับ ทักทายติดต่อกันมาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็เป็นติดต่อทาง Facebook ชื่อเกมพงษ์พัฒน์นะครับ ชื่อเกมพงษ์พัฒน์หรือจะแอดไลน์มาตาม ID ไลน์ด้านล่างก็ได้นะครับ ที่ผมให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ เราจับได้แล้วนะครับ จับตัวจากกรงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาใส่ในกล่องนะครับ บรรจุ ลงแพ็คกล่องให้นะครับ ก็คือดูลักษณะนะครับ ดูหน้าตาเนี่ยดูฮะ ตรงนี้นะฮะเป็นจุดขาวๆนะครับ ตรงเสี้ยนตรงสอนะฮะตรงสอหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็รอบดวงตานะครับ อาจจะจุด2จุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขนมันยังไม่ค่อยขึ้นดีนะฮะก็คือ มีลักษณะสมบูรณ์นะครับ มี ความสมบูรณ์ในการพร้อมที่เดินทางนะครับ มันจะมีตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะเส้นขาวๆมีหนึ่งเส้น นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงขาวนะครับ ตรงหัวปีกแล้วก็ รอบดวงตาแล้วก็มีในข้างในอีกหนึ่งนะครับ ผมไม่กล้าขี้นะครับ เดี๋ยวกลัวนกจะหลุดมือนะฮะมันก็ค่อนข้างเปรียวเนาะเอาละครับ เดี๋ยวดูหน้ากล่องนะครับ ส่วนเรื่องของเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆ นั้นผมขอสงวนนะครับสงวนสิทธิ์ให้กับ คุณพงศักดิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอานกใส่กล่องนะครับ ยังไงก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ติดต่อทางเรามาพูดคุยสนทนากันเรื่องนกเขาได้นะครับ เรายินดีที่จะ พูดคุยสนทนาเรื่องของนกเขานะครับ ก็ตามรายละเอียดที่ผมได้ว่าไว้ข้างต้นเมื่อกี้นะฮะยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ